พูดถึงเรื่องของการใช้จ่ายก็ต้องบอกว่านาทีนี้มันแพงจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้แม้แต่ที่ดินนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ชัดค่ะว่ามันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทำเลทองนี่ก็เรียกว่าขยายตัวมากขึ้นไม่กระจุกตัวอยู่เพียงแค่ภายในตัวกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะแต่ก็ต้องบอกค่ะว่าพื้นที่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะและก็ถนนสายหนึ่งนะคะเมื่อก่อนนี้เป็นถนนการค้าการขายค่ะกลายเป็นแหล่งอสังหาริมทรัพย์ที่น่าเข้าไปจับจองมากที่สุดก็คือเจริญนครนั่นเองค่ะตอนนี้มีผู้อสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ๆไม่เป็นไอคอนสยามนะคะหรือว่าหอชมเมืองกรุงเทพที่ประกาศจะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีทองค่ะส่งผลทำให้ราคาที่ดินบริเวณนี้ตอนนี้พุ่งขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเป็นติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่สูงถึง หกแสน บาทต่อตารางกิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ คุณสุรเชษฐ์กองชีพนะคะรองผู้อำนวยการ ค่ะทางด้านแต่ทางด้านตัวราคาที่ดินนะคะถ้าเกิดดูจากที่เห็นอยู่ขนาดนี้นะคะก็เรียกได้ว่าแพงมากเลยทีเดียวค่ะถ้าดูจากอดีตที่ผ่านมาราคานี้คืออาจจะอยู่ที่ประมาณสองแสนถึงสามแสนบาทต่อตารางวานะคะแต่ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หกแสน บาทต่อตารางวาแล้วล่ะค่ะซึ่งคนที่ออกมา confirm ข้อมูลก็คือคุณสุรเชษฐ์กองชีพรองผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย Colliers International ประเทศไทยบอกว่าบนย่านถนนเจริญนครนะคะเป็นที่ทำเลทองแห่งใหม่เลยค่ะเพราะว่ามีการก่อสร้างโครงการศูนย์การค้าขนาดใหญ่เช่นไอคอนสยามนะคะและมีคอนโดมิเนียมค่ะทยอยมาเปิดโครงการจำนวนมากตอนนี้ราคาที่ดินก็ขยับขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวล่าสุดก็ยังมีโครงการนะคะหอชมเมืองกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะโครงการนี้มีมูลค่า สี่พันหกร้อย ล้านบาทมีทั้งโครงการรถไฟฟ้าสายสีทองนะคะตั้งแต่สถานีกรุงธนถึงสถานีประชาธิปกค่ะก็ยิ่งผลักดันทำให้ราคาที่ดินสูงมากขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะคะว่าราคาที่ดินมันขยับขึ้นอย่างไรบ้างเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะช่วงนั้นราคาที่ดินบริเวณนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม แสนบาทต่อตารางวาค่ะถัดมาคือช่วง ห้า ปีนะคะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะเริ่มเห็นราคาขยับขึ้นแล้วนะคะถ้าเกิดไม่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะจะอยู่ที่ สี่แสน บาทต่อตารางวาแต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าติดอยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเพราะได้วิวดีเลยทีเดียวนะคะจะขึ้นไปถึง หกแสน บาทต่อตารางวาเลยทีเดียวค่ะหรือเป็นการเพิ่มขึ้น สาม เท่าตัวก็เลยไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมอสังหาริมทรัพย์ริมแม่น้ำเจ้าพระยามันถึงได้แพงนักบางที่นะคะขายเป็นระดับ สองร้อย ล้านหรือร้อยล้านก็เห็นมาแล้วนะคะนี่แหละค่ะก็เลยเป็นผลทำให้ราคาที่ดินมันเลยแพงตามไปด้วยนะคะ